ผู้การตํำรวจแห่งชาติรองผู้การตํำรวจแห่งชาติบางท่านก็อนาคตไปถึงผู้การตํำรวจแห่งชาติเลยนะครับก็ต้องสอนกันว่าตรงไหนมันหลุมมันกว่านะครับตรงไหนปัญหาที่ท่านจะต้องไปเจอถ้าท่านไปรับตําแหน่งผู้ขับการนะครับตรงไหนที่ลูกน้องมันจะโกงจะกินตรงไหนที่มันจะมาหลอกผู้ขับบัญชาและเวลาไปคุมคดี มันก็ต้องดูทั้งเรื่องสืบสวนจะดูอย่างไรสอบสวนต้องไม่คุมมัววุ่นอยู่บรรยายก็เช้าไปก็ผมขับรถหลงประจำทั้งทั้งที่ไอ้กองชาการศึกษาเนี่ยผมไปประจำนะครับแต่ก็อดขับรถเลยไม่ได้ไปพึ่งไอ้ GPS มันไม่ได้เลย GPS มันบอกอีก200เมตรที่ไหมอยู่ด้านซ้ายมือปรากฏว่า ที่มันพูดอีกสองร้อยเมตรมันเลยแล้วครับเลยประตูทางเข้าเลยต้องมาวนกลับอีกรอบนึงปกติจะไปล่วงหน้าเวลาบรรยายศูตรก้าในกาสักยี่สิบนาทีปรากฏว่ากลายเป็นไปชา้าระหว่างบรรยายก็เลยไม่ได้พักเบรกเลยสิบโมงครึ่งก็ไม่ได้พักเบรกเลยนะครับบรรยายยาวไปจนเที่ยงครึ่งเลยนะครับเที่ยงครึ่งเลยนะครับและทางผู้เหนวยการสถาบันเขาเชิญทานข้าว ท่านแต้มบรรยายต่อนะครับเนี่ยท่านแต้มเพิ่งจะจบคําบรรยายมั้งครับนะท่านแต้มบรรยายต่อนะครับผมช่วงเช้าท่านแต้มช่วงบ่ายนะครับก็ไปสอนน้องๆมันปกติก็ไม่รับไปบรรยายที่ไหนฮะเพราะว่ามันเหนื่อยมันเหนื่อยนะครับมันเหนื่อยแต่ว่าหลักสูตรตำรวจนี่ต้องไปหน่อยโดยเฉพาะคนที่จะต้องไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไปเป็นผู้กำกับการจังหวัดนะครับ แนะนำแม้แต่การแต่งตัวนะครับว่าจะแต่งยังไงเพราะเราเป็นเบอร์หนึ่งในจังหวัดแล้วเป็นพระเอกในจังหวัดแล้วนะฮะเราเราเป็นเบอร์หนึ่งแล้วเพราะนั้นเนี่ยมันจะต้องแต่งตัวให้ถูกกาละเทศะนะครับการปฏิบัติตนปฏิบัติต,ตัวอย่างไรนะฮะมาแนะนำหมดทุกอย่างครับเพราะว่า รุ่นนี้มีลูกชายผมคนที่สองเรียนอยู่ด้วยนะครับคือพันธเอกปริญญากินเกสรเป็นรองผู้กับการนะครับเข้าเรียนด้วยนะครับเป็นรองผู้กำับการมาได้สองปีกว่าแล้วนะก็จะเข้าเรียนโรงเรียนผู้การนะครับถ้าเป็นรองผู้กำับการครบสี่ปีก็จะครบหลักเกณฑ์ขึ้น ก็ไม่เคยได้แนะนําลูกของตัวเองเลยนะครับก็ให้ฟังไปพร้อมๆกับเพื่อนเลยนะฮะจะได้เอาตัวรอดมายันกเกษียณได้ทําไงจะให้ชาวบ้านเขารักนะครับทําไงจะให้ชาวบ้านเขารักเขาศรัทธาเราเพราะว่าคนเกลียตลดตํารวจนั้มันเยอะอยู่แล้วนะครับมันก็เหลือคนหลักตํารวจก็มีพ่อแม่ตํารวจนะครับลูกเมียนะครับ คนอื่นนี่แม้แต่พวกเดียวกันมันยังไม่รักกันเลยนะครับนะฮะมันยังไม่รักกันเลยตำรวจด้วยกันมันยังไม่รักกันเลยนะมาใช่ผมก็เขาเชิญไปบรรยายพวกเกจิเกจิอ่ะฮะพวกเกจินะครับระหว่างทานข้าวก็เขาส่ง แบบสอบถามให้นักเรียนโรงเรียนผุ้งขับการประเมินนะครับว่าวิทยากรหรืออาจารย์ที่มาบรรยายเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่นะครับท่านผอท่านก็บอกว่าปกติเนี่ยอาจารย์จะมาบรรยายเนี่ยจะได้เก้าสิบเปอร์เซ็นแต่ของผมนี่ได้ร้อยเปอร์เซ็นได้ร้อยเปอร์เซ็นทุกคนเลยนะครับก็คือบรรยายถึงพริกถึงขิงนะครับบรรยายถึงพลิกถึงขิงนะครับ ผู้รับการบรรยายนักเรียนโรงเรียนผู้การก็ช่วยลงคะแนนให้ว่าเป็นอาจารย์ที่ไปสอนนี่ได้ร้อยเปอร์เซ็นเลยนะครับผมไม่เห็นหลักฐานนะครับแต่ผู้อนวยการหลักสูตรเขามาบอกนะครับว่าของท่านสูงมากเลยครับคะแนนได้นักเรียนให้ร้อยเปอร์เซ็นทุกคนเลยนะครับได้ร้อยเปอร์เซ็นทุกคนนะครับ ยายมันก็เด็กไม่ได้พักเลยบางทีมันก็เหนื่อยไปปกติเขาต้องพักเบรกสิบห้านาทีให้เด็กกินกะงกาแฟนะครับ <g ül> เราก็สอนครับให้ชาวบ้านเขาศรัทธาน,นะครับก็คืออย่าไปงกเงินนะครับเอาคราวก็คืออย่าไปหวังผลประโยชน์ลาบยศที่มันไม่ใช่เงินเดือนนะครับชาวบ้านเขาจะ ให้เขาจะไว้าจเขาได้ความศรัทธาเราก็ทําเหมือนพระนะครับทําเหมือนพระนะครับปฏิบัติตนให้งดงามให้ดีอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในระเบียบวินยัยและจริยธรรมของตํารวจนะครับชาวบ้านเขาจะมามอบเงินสนับสนุนกิจการของสถานีก็เอาเข้ากองกลาง ถ้าเปรียบเทียบทางพระก็เอาเข้าวัดอย่าไปเอาเข้าส่วนตัวเอาเข้าส่วนตัวเดี๋ยวมันก็ไปโดนเกิดความโลภแบบทิดแย้มเข้าไปอีกนะครับทิดแย้มเข้าไปอีกนะฮะเพราะฉนั้นเนี่ยอย่าไปโลภมันเลยเราพอใจกับเงินเดือนเราเนี่ยก็จะมีความสุขนะเอเวลาเอาไปตอบคําถามเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับเอาเวลาไปออกรายการเนี่ย ไอ้น้องที่ผู้กองอะไรนะผู้กองที่ไปออกรายการเนี่ยนะครับผู้กองที่ปลอมตัวไปจับที่วัดไล่ขิงเนี่ยนะครับที่จริงให้น้องเขาปรากฏตัวพอแล้วนะครับแต่จะไปออกรายการโต้อตอบอะไรเนี่ยผมว่ามันต้องเอาระดับสูงกว่านั้นไปออกนะครับผู้กองนี้ดีทอนใช่ไหมครับก็น้องเขาทํางานดี ถามว่าเป็นสายลับเป็นนักสืบแล้วเอามาเปิดตัวทําไมเขาจําเป็นต้องเปิดตัวครับเพราะว่ามันต้องเปิดผลงานให้สังคมรับรู้ให้ภูิคับบัญชารับรู้นะครับเพราะว่าเขาเหลืออีกห้าปีเพื่อผู้คับบัญชาจะเห็นผลงานแล้วก็ให้เขาเป็นสวัดนะครับผมว่าให้เขาเป็นสวัดไปเถอะครับถึงเขาจะเพิ่งแตะหลักเกณฑ์นะครับเพิ่งจะแตะหลักเกณฑ์อายุราชการ นายตำรวจแค่เจ็ดปีก็ให้เขาไปเถอะครับถือว่ามีผลงานเป็นที่ประจักษ์ยอมรับนะครับมันไม่ได้ไปเป็นเรื่องเสียหายนะฮะแต่เขาก็ยังไปปลอมตัวทำงานสายลับอย่างอื่นได้นะฮะคนเป็นสายลับมันต้องอดทนนะนะครับเป็นต้องอดทนครับผมเองก็เคยปลอมตัวกับแบบผู้กองนะ,นะครับสมัยผมเป็นร้อยตำรวจตรีนะครับ ไปอยู่ที่อำเภอแม่สรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับพร้อมตัวไปเป็นเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหาระมันก็ต้องทำตัวให้เนียนให้เหมือนนะครับเช็ดโต๊ะกวาดพื้นถูพื้นตั้งโต๊ะปูผ้าล้างจานสารพัดนะครับขับรถพาเขาไปซื้อกับข้าวช่วยเขาทำกับข้าวสารพัดเลยครับมาเนี่ยนะฮะ มีจ่าบ้างผู้หมู่บ้างไปกินนะครับเมาบ้างแล้วก็อะไรแล้วก็ให้ติ๊บเราบ้างนะครับเขาไม่รู้เราเป็นนายตำรวจ้วครับปลอมตัวไปนะครับต้องอยู่อดทนในสภาพนั้นให้ได้นะครับนอนก็นอนง่ายๆนอนกับพื้นปูน,ป,นปูเสือหน่อยอะไรหน่อยนะมันต้องอย่างนั้นครับไอ้คนไปเป็นนักสืบเนี่ยไปล็อกแรกล็อกแรกก็ไม่ได้มันขาดอิสระ ชีวิตความเป็นส่วนตัวนะครับก็น่าเห็นใจเขาผลงานก็ถือว่าให้ได้ครับเขาไม่ได้ทำงานนี้งานแรกนะครับพร้อมตัวไปสืบงานแปดเดือนนี่ก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะหนักเหมือนกันนะครับหนักเหมือนกันนะฮะถึงจะไม่ได้เสี่ยงชีวิตแบบพัานมาอย่างวันดลดันถ้าไปบูนตอนสมัยยศสิบตำรวจโทที่พร้อมตัวไปอยู่ในแก๊งของไอ ตีใหญ่นะครับมาหาโจรชื่อดังนะฮะตีใหญ่เนี่ยนะครับอันนั้นเสี่ยงอันตรายเสี่ยงอันตรายนะครับและสันักางานตํารวจแห่งชาตินี่เขาไม่ได้ว่าเสี่ยงอันตรายแล้วจะให้จะให้เลื่อนยศไป็นนายตำรวจนะพี่บรรดลต้องไปเรียนนิติศาสตร์จนจบครับเขาถึงจะประับวุฒให้ไม่ได้เอาผลงานมาเลยนะไม่ได้เอาผลงานมาเลยนะมา ผู้กองนี้ก็ให้มันเถอะครับท่านผู้จัการสอบสวนกลางเดือนพฤศจิกาปีหกแปดที่จะถึงเนี่ยก็ให้มันไปตําแหน่งไม่มีใครเขารังเกียจมันแล้วครับให้มันนะฮะให้มันนะครับโอนกระแสเมื่อวานอาเล่าเกี่ยวกับอาพรชัยไม่รู้พรชัยไหนลูก หนูหนูต้องบอกหน่อยเดี๋ยวผมจะไปพูดผิดประเด็นนะฮะพรชัยไหนก็ไม่รู้นะครับนะครับในช่องแดงถามมาว่าให้เล่าเกี่ยวกับอาพรชัยเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปสวนนงุ่นครับจะไปถือสินนะครับจะไปสวนนงหุ่นอาทิตย์สิ้นเดือนอาทิตย์สิ้นเดือนนะครับอาทิตย์สิ้นเดือนถึงจะไปที่สวนน้หุ่นนะครับแล้วก็จะไปเลยแจ้งความดําเนินคดีนายมรกตแสนประโคนด้วยนะครับประสานงานกับท่านภู้กับ สถานีตำรวจภูธรด่านมาขามเตี้ยกับทางร้อยเวรแล้วนะครับส่งคลิปไปให้เขาแล้วให้เขาถอดคำพงคำพูดอะไรเรียบร้อยแล้วหาขอ้อกดมงกฎหมายแล้วทิกตอกยังไม่ปลดบล็อกเลยครับทิกตอกยังไม่ปลดบล็อกให้ผมเลยนะครับผมที่ไม่ได้ไปร่วมงานนั่นเพราะผมเป็นโควิดครับเป็นโควิดนะฮะเป็นโควิดก็ไปไหนไม่ได้ต้องเก็บตัวอยู่กับบ้านเนี่ยนะฮะห้าวันเลย มันเดี๋ยวนะผมโดนประจำครับช่องดำเนี่ยโดนบล็อกประจำตอนนี้เราก็ไม่ได้พูดเขาบอกละเมิดกดชุมชนละเมิดสิทธิอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่รู้ว่าเราไปพูดผิดประเด็นไหนนะครับมาเนี่ยเราก็ระวังพวกเข้าหลามผลกระสุนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็กลายเป็นไปละเมิดกฎชุมชนะเรายังผมยังอุทธรณ์ไม่ถูกเลยนะครับถามผู้รู้แล้วเขาก็สอนผมก็ยังทำไม่ถูกครับเดี๋ยววันพฤหัสเนี่ยไปเจอผู้เชี่ยวชาญก็จะลองให้เขาสอนนะครับเพราะว่าผมมีประชุมอ๋อไปพูดเรื่องลูกแตกใช่ไหมฮะของผมครับอันนี้ติ ไอ้ช่องดําผมครับอันนี้ช่องดําผมครับนะฮะถ้าเขาบล็อกจริงๆหรือปิดบัญชีผมเองก็จะต้องใช้ช่องสำรองที่ใช้มือปราบขุนดงหนึ่งนะฮะอันนั้นมาไล่นะฮะคลิปที่ผมทําผมก็ไม่รู้ว่าไหนมันละเมิดนะครับผมก็ลบไปเจ็ดแปดคลิปแล้วนะครับ mm hmm. เพิ่งจะลงเพิ่งจะลงไปนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคลิปไหนที่มันละเมิดนะครับในช่วงเดือน เมษาพฤษภาผมก็ลบคลิปไปหมดเลยนะครับยังไม่กล้าลงคลิปอะไรอีกเลยไม่รู้ว่ามันละเมิดเพราะคลิปหรือว่ามันละเมิดเพราะผมพูดตอนไลฟ์สดนี้ก็ไม่รู้นะครับมาเสียงกล้องใช่ไหมดาบจตุพรมันก็อยู่ในห้องเนี่ยอยู่ในห้องนะครับกลับมาที่บ้านแล้วถอดสูตรถอดเน็กไทแล้วนะครับ ไอ้ม,มากฏนี่สิ้นเดือนครับสิ้นเดือนไปแจ้งความนะครับไอ้คดีผมเห็นออกมาพูดไปออกรายการกันเนี่ยนะมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญน,นะผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญมาออกรายการแสดงความคิดเห็นกันเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะเพราะว่าคนที่มาออกรายการเนี่ยจบถึงมหาปร,ริญญาก้าประโยคซึ่งถือว่าสูงสุดและ้ะ ถือว่าสูงสุดของวงการสงแล้วนะครับถือว่าสูงสุดแล้วนะครับมีความรู้ความเชี่ยวชาญวงการสงนะครับก็มีประเด็นที่ถกเถียงกันว่าเจ้าขุณแย้มเนี่ยหรือทิดแย้มเนี่ยศึกจากความเป็นพระแล้วหรือยังนะครับศึกจากความเป็นพระแล้วหรือยังนะครับผมว่า ระเบียบของสงเนี่ยมันมีอย่างนี้ครับระเบียบของทางสงเขาก็มีพรบรสงแล้วก็คําสั่งของไอ้อะไรวะเขาเรียกไอ้สำนักงานพ,พระพุทธศาสนากําหนดกฎเกณฑ์เข้าไว้นะครับเราเนี่ยไม่รู้รายละเอียดครับแต่ว่าระเบียบของสงเนี่ย มันก็ปฏิบัตลิลำบากคือพระสงเนี่ยถ้าถูกกล่าวหาแล้วจะนำเข้าห้องขังห้องควบคุมเขาห้ามใส่ผ้าเหลืองมันจะทำให้าศาสนาเสื่อมระเบียบกชและจ์ระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ห้ามนำพระสง์ไปขังนะครับห้ามนำพระสง์ไปขังแต่ถ้ามันชัดเจนก็ต้องสึกนะครับความผิดชัดเจนก็ต้องสึกนะครับศึก โดยให้พระผู้ปกครองนะครับพระครูหรือว่าพระผู้ปกครองที่ใหญ่กว่ามศนะครับให้ถูกต้องตามพิธีการของศาสนา,าพุทธนะครับแต่กรณีของทิ่แย้มเนี่ยที่แย้มนี่ได้รับสัญญบัติพัยดยศถึงชั้นธรรมนะครับชั้นธรรมนี่สูงมากนะครับ สูงจากท่านทมก็ชั้นพรมแล้วครับเป็นตำรวจก็ชั้นยศพลตำรวจโทแล้วนะนะครับทิดแย้งเนี่ยผมว่าแกคงรู้ตัวนะครับว่าแกประราชิกจริงๆนะครับก็เลยขอศึกนะครับขอศึกเวลาขอศึกเนี่ยต่อหน้าตำรวจก็ได้ต่อหน้าชาวบ้านคนหนึ่งก็ได้นะครับว่าอาตมาหมดจากความเป็นพระแล้วนะฮะถ้าแพรลี่พูดหรือว่า มหาสมปองพูดนี่ก็ต้องฟังเพราะว่าเขาจบระดับปร,ริญญาเก้าไอ้เรามันไม่มีปร,ริญญาเลยนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติของตํารวจเนี่ยจะเอาคนเข้าควบคุมเช่นมีพระภิกษุองค์หนึ่งนะครับไปก่อเหตุนะครับไปก่อเหตุร้ายแรงเลยนะครับมีอัตราโทษสูงเลยพยานหลักฐานชัดเจนจนกระทั่งศารออกหมายจับถ้าสารออกหมายจับเนี่ยก็ต้องเชื่อครับ พราะปกติศารถ้าตำรวจออกหมายจับสมัยก่อนเนี่ยกลัวจะเอาพระดีๆเข้าไปขังไปศึกไปกันแกล้งพระอะไรนะแต่ระดับสารออกหมายจับเนี่ยสารต้องเห็นพยานหลักฐานมีความเชื่อมั่นส่วนหนึ่งแล้วสารท่านถึงออกหมายจับให้เพราะนั้นนะครับท่านใดเนี่ยพ,พระภิกษุท่านใดโดนดำเนินคดีจําเป็นต้องศึกถ้าท่านไม่ศึกท่านก็ต้องถอดผ้าเหลืองครับ แล้วไม่เปล่งวาจาว่าศึกและไม่ยอมศึกก็ไปถือศีลอยู่ในเรือนจํานะครับไปไปศีลแปดอยู่ในเรือนจํานะครับไปถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อในเรือนจําตอนนี้มันจะลําบากนะมันจะลําบากนะครับถ้าท่านไปอยู่ในเรือนจําท่านต้องถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วถ้าเวลาถึงเขาบอกอ้าวอาหารเช้าไปเข้าคิวลักกัน พระถ้าไม่มีใครประเคนในเรือนจำนี้อดตายเชีวนะนะครับอดตายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายศาสนาครับทั้งศาสนาพุทธศาสนาคิดศาสนาอิสลามศาสนาอะไรต่ออะไรซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยอิสระเสรีเรื่องการนับถือศาสนานะครับและกฎของศาสนานั้นก็แตกต่างกันไปแต่ว่ากฎของเรือนจำกฎของกรมราชธรร์ กฎของสำนักงานตํารวจแห่งชาติที่เป็นผู้ปกครองบ้านเมืองนี้มันก็ต้องว่ากันไปนะครับก็ต้องสู้คดีกันไประหว่างท่านถูกกล่าวหานะครับท่านจะเปล่งวาจาเึกก่อนก็ได้ไม่ให้ศาสนามัวหมองนะครับแล้วสารดีกาพิพากษาว,ว่าท่านไม่มีความผิดท่านก็กลับมาท่านก็กลับมาบวชนะครับมารับสัญญ,ญบัตรพัดยศอย่างเดิมนะฮะผมก็ต้องว่า พระราชบัญญัติสงพ์พลบสงหรือระเบียบของระเบียบของไออะไรวะพูดลืมไปอีกละสำนักพุทธก็ต้องออกมารองรับตรงนี้นะครับเช่นเขาได้เป็นถึงเจ้าขุนชั้นลาดชั้นเทพชั้นดำแล้วสู้คดีหลุดมาก็ต้องคืนสัญญาบัตรพัยดยศให้เขานะครับ นะฮะแต่ถ้าประราชิกเนี่ยนะถ้าประราชิกเนี่ยบางทีมันยังไม่มีหลักฐานไงคำว่าประราชิกเนี่ยร่วมประเวณีกับผู้หญิงหรือสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่มีหลักฐานขาหนังคาเขาเห็นได้อยู่ในห้องด้วยกันโป้ด้วยกันอยู่ในห้องนะครับเราก็ไปเข้าใจว่าเอ้ยร่วมประเวณีแล้วถ้ายังไม่ร่วมประเวณีนะครับ มีผู้หญิงเข้าไปอยู่ในห้องสองต่อสองนี่มันอาบัตนะครับเป็นอาบัตนะครับเป็นอาบัตยังไม่ถึงขั้นประราชิกครับและเราไม่เคยจับใครได้ขาหนังขาเขานะครับขาหนังขาเขาสักทีนะฮะแต่ว่าของมหาแย้มเนี่ยไอ้ทิดแย้มเนี่ยมันเป็นการยักยอกทรัพย์สินของวัดซึ่งตำรวจมีเส้นทางการเงินชัดเจนฮะเอาเส้นทางคารเงินให้ทนายท่านดูก็ได้นะครับผมคิดว่า คุณแพรลี่หรือทิศปองดูว่าเนี่ยโอนเงินวัดไปแทงเว็บพนันแล้วเนี่ยการแทงเว็บพนันเนี่ยเอาเงินวัดไปเนี่ยโอนครั้งหนึ่งก็กรำหนึ่งนะครับต่างต่างรมต,ต,ต่างวาระนะครับมันชัดเจนไงผมว่าท่านคงจนแต้มอะไอทิศแย้มคงจนแต้มนะครับก็กูศึกดีกว่านะครับศึกดีกว่านะฮะ ไม่อยาไม่ตอบคําถามแรงๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบล็อกผมไปอีกนะโอ้ยนางติ๊กนี่มันเอาใจยากนะครับประราชิกถ้าผมมองของผมนะครับว่าประราชิกครับประราชิกนะฮะประราชิกนี่ไม่ต้องเปล่งคําว่าศึกเลยมันศึกโดยสภาพนะมันศึกโดยสภาพอยู่แล้วนะครับนะฮะมันศึกโดยสภาพนะ